สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผมittipat ปิละโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV นะครับเช้าวันนี้ 7 พฤศจิกายน 2565 มาพร้อมกับความหนาวเย็นหนาวจัดที่เกิดขึ้นในบริเวณตอนบนของประเทศไทยครับเกิดปรากฏการณ์เหมยขาบแรกของปี 2565 เมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดในรอบปี 2565 ตั้งแต่เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ โดยแฟนเพจของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์รายงานสภาพอากาศบนยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดปรากฏการณ์เหมยขาบหรือว่าแม่คะนิ้งถ้าเป็นทางภาษาอีสานก็จะเรียกแม่คะนิ้งนะครับแต่ถ้าเป็นทางภาคเหนือก็จะเรียกว่าเหมยขาบครับอุณหภูมิบนยอดดอยอินทนนท์ครับต่ำสุดเช้าวันนี้ 4 องศาเซลเซียสครับส่วนอุณหภูมิที่กิ่วแม่ปานต่ำสุด 5 องศาเซลเซียสครับขณะที่ท้องฟ้าเปิดนะครับกระแสลมนิ่งประกอบกับสภาพอากาศหนาวจัดครับส่งผลให้ช่วงเช้าวันนี้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นหนาวที่สุดในรอบปี 2565 ตั้งแต่เข้าฤดูหนาวมานะครับและวันนี้อุณหภูมินะครับที่ต่ำสุดในรอบปีเนี่ยก็ทำให้เกิดความสวยงามเกิดความหนาวเย็นประชาชนที่เดินทางขึ้นไปท่องเที่ยวครับต่างก็ได้สัมผัสกับอากาศหนาวจัดครับแล้วก็ถ่ายภาพบันทึกภาพไว้นะครับซึ่งช่วงเวลาที่จะมีอากาศหนาวเย็นที่สุดหนาวจัดที่สุดก็คือจะเริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณไปปลายพฤศจิกายนไปจนถึงช่วงเดือนธันวาคม 2565 แล้วก็ไปจนถึงเดือนมกราคมปี 2566 นะครับสำหรับในปีนี้หลายๆคนนะครับก็อยากไปสัมผัสความหนาวเย็นครับเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาคาดการไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าฤดูหนาวนะครับว่าในปีนี้สภาพอากาศจะหนาวแน่แล้วก็หนาวจัดนะครับกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาครับสำหรับบริเวณยอดดอยอินทนนท์นะครับไม่ว่าจะเป็นยอดดอยยอดภูรวมทั้งเทือกเขาก็จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและก็จะเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งได้บ่อยครั้งนะครับซึ่งใครที่จะวางแผนเดินทางไปที่ดอยอินทนนท์นะครับก็ต้องวางแผนกันในช่วงของปลายเดือนธันวาคมครับถึงเดือนมกราคมครับแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยก็จะเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งได้บ่อยครั้งนะครับสำหรับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนเวลานี้นะครับยังคงแผ่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนครับตอนนี้ลมหนาวมีกำลังปานกลางครับทำให้ภาคเหนือภาคอีสานยังคงมีอากาศหนาวเย็นนะครับถึงหนาวครับส่วนภาคกลางก็มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าขณะที่ลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคกลางตอนล่างรวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลครับทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ประชาชนต้องดูแลรักษาสุขภาพนะครับเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ในช่วงประมาณ 7 ถึง 13 พฤศจิกายนแบบจำลองของ ECMWF นะครับคาดการณ์ว่ามวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมครับก็จะเริ่มมีกำลังอ่อนลงครับทำให้ภาคเหนือภาคอีสานอากาศเย็นในตอนเช้า อากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นครับแล้วก็มีหมอกในตอนเช้า ส่วนวันที่ 8 ซึ่งเป็นวันลอยกระทงนะครับอากาศยังเป็นใจในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสานภาคตะวันออก กรุงเทพและปริมณฑลครับไม่มีฝนนะครับกรุงเทพมหานครลอยกระทงก็จะจัดกิจกรรมได้ส่วน 14 ถึง 16 พฤศจิกายนครับมีลมตะวันออกพัดปกคลุมอาจทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนได้บ้างส่วนช่วงวันที่ 7 ที่ 8 ครับตั้งแต่ชุมพรลงไปเลยนะครับลอยกระทงอาจจะต้องเจอกับฝนเล็กน้อยถึงฝนปานกลางที่จะตกต่อเนื่องนะครับฝนที่เคยตกหนักก็จะลดลงไปครับส่วนกลุ่มฝนก็ได้เคลื่อนเข้าไปปกคลุมตกในทะเลอันดามันครับยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกสะสมตั้งแต่ 9 ถึง 14 พฤศจิกายนครับก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเนื่องจากว่าร่องมรสุมนั้นยังคงพาดผ่านภาคใต้ครับแล้วก็มีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมครับทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ